เดี๋ยวจะมีอากาศหนาว ข้างนอกเนี่ยจะมองไม่เห็น
หนาวมาก
กำลังจะมีความชั่วมาครับโปรดระวังตัวระมัดระวังคนที่มีสีสว่าง เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม เฮ้ยร่างทรง <laughs> ผมเป็นร่างทรง เอาละนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ทำอะไร
ผมนั่งเลยนั่งเลยครับนั่งอย่าเข้ามาในพำนักสงฆ์ครับยืนข้างหน้ายืนข้างหน้าให้ความเคารพกันด้วยครับ
ครับ
0/14
ครับ
0/14ครับให้ความเคารพกันด้วยครับ 0/14
อันนี้เจ้าบ้านเหรอ
ไม่ใช่ครับผมเป็น มีกลิ่นนะ
เป็นไรครับ
มีกลิ่นนะตอนนี้มีกลิ่นแล้วนะ กลิ่นดวงวิญญาณกลิ่นดวงวิญญาณ
เฮ้ยพี่เบิร์ดเดินมาซ้อนผมทำไม
เอ้ย
อะไรเอฟหนึ่งแล้วเนี่ย
ฮัจจิ้ว
เฮ้ยจาม
จามข้าหน่อยข้าหน่อยข้าหน่อย
เอาเลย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 
เฮ้ยเราแพ้นะเราแพ้นะ
ไปรี
แก๊สจนกว่าจะไปอีกฝั่ง
เอ้าเดี๋ยวอันนี้คือพี่เบิร์ดติดเชื้อ
ไม่น่าคุ้นๆนะคนที่ตายอ่ะ
คุณฟุ๊กคุณทำอะไร
ถ้าผมบอกอะไรจะมีคนเชื่อผมปะว่าไง quest ผมเสร็จแล้วเชื่อ
อ๋อโดโด้มันไม่มี quest นี่มาถึงมันเสร็จเลย
คือมันไม่ใช่ quest ผมคือมันอยู่ซ้ายบนหมดเลยอะ quest ในร้านอาหารละ3 quest
มีตีมดแล้วก็ในน้ำใช่ไหม
ในตีมดเอาอาหารแล้วก็หาลายนิ้วมือแล้วก็ไปเอาหนังสือใส่
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามีตีมดด้วยนี่ไม่เชื่อนะว่าเสร็จแล้วเพราะมันยากมากตีมด
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเห็นอะไรครับ
ผมเห็น
พี่เจม
ง่ายกว่าตีหนู
ผมเห็นเป็ด
ตีไม่โดน
ฟ้าปาดคอเบสต่อหน้าต่อตา
อีกแล้วเหรอ
ฟ้าโทษไหนพี่
ฟ้าไหน
ตรง
อันเดี๋ยวในนี้มีใครเป็นร่างทรงบ้าง
พี่เบิร์ด
คุณเอกครับ
เต็นท์คนเดียว
คุณเอกน่าจะได้ยินเสียงของผมตรงที่ผมอยู่ในสำนักใช่ไหมครับ
แสดงว่าพี่
อยู่ในเต็นท์
แสดงว่าโดนปลอมตัวเหรอ
ไม่ใช่เต็นท์ครับให้ความเคารพด้วยมันคือสำนักของผมครับ
อยู่ในสำนัก
ใช่แล้วครับ
confirm
หรือว่าเราเอาเจ้าสำนัก
แล้วใครอ่ะแล้วใครโดนตัวฟุกบ้าง
โอ้โห
เจอใครมาบ้าง
นับไม่ถ้วนเลยครับ
เยอะเลยครับ
คุณโดนหลายคน
จะเอาคนไหนก่อนนี่ผมจำได้ทุกท่วงท่า
ช่วงท่าวัตถุฟัก
อันนี้โดนใบอ่ะ
พี่ฟุ๊กทำไมถึงเป็นคนแบบนี้
งั้นมันมีหนึ่งในนั้นน่ะมีคนปลอมตัวเป็นคุณฟุกไปปาดเบสปาดเบสต่อหน้า
นะคนที่อยู่กับพี่ฟุกในห้องต้นเกมมีใครบ้างนะ
ไม่ใช่ห้องครับสำนักครับ
มีผม
ใช่
มีอาร์
นี่คนนึง
มีผมเยอะด้วยครับ
แทนนี่อะไรผมอยู่กับพี่นี่แหละ
อะไรก็บอกว่าอยู่ด้วยกันจะเอาไหมเนี่ย
ก็บอกว่าอยู่ด้วยกันเอา
เราเนี่ย
พี่ลี่หรือเปล่า
ฮะโหวตใครอ่ะเราโหวตใครอ่ะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เหมือนกันมั่ว
skip ผม skip ผม
น้องก้าชนะแน่เลย
เอ้า
อุ้ยเอาทำไมผมได้2โหวตอะครับฮัลโหล
ไอ้เต้มโดนใบทำเป็นโดนใบตอนแรก
พี่บอกไปสิว่าพี่สีน้ำเงินน่ะ
ใช่ไม่ใช่สีฟ้านะ
นี่ปลอดภัย
ผมไปสำนักครับ
สวย
สำนักเข้าสำนัก
ใครเชื่อก็ตามมา
ได้ครับขอหวยหน่อย
2 14
28 29 30ไง
เดี๋ยวจะมีอากาศหนาวข้างนอกเนี่ยจะมองไม่เห็น
หนาวจริง
หนาวมาก
หนาวจริงหนาวจริง
ระวังคนจามโอ้ชนะเลยชนะไปเลย
สถานการณ์ปกติ
เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
ครับ
ฆ่าคนมาแล้ว
หนึ่ง
กำลังจะมีความชั่วมาครับโปรดระวังตัวระมัดระวังคนที่มีสีสว่าง
สีสว่างใครนะ
เหตุร้ายจะเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้ตามองโดยไม่ใช้ใจมองครับ
What the fuck
ใช่หรอ
ใช่ครับ
ผมขอหยอดเหรียญอีก5 เหรียญโอ้ผมใส่
ตอนนี้มีคนตายเพิ่มแล้ว1คนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
หนักอันนี้เมื่อกี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับเมื่อตะกี้เสี้ยววินาทีครับ
โอเคงั้นไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราแน่นอนจริงๆจริงจริง
ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าครับศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ฟุ๊ก
ไม่เป็นไรครับถ้าคิดอะไรไม่ออกมาหาผมที่สำนักได้ครับ
ขอคำนับครับผม
วินดีเซล
อะไรนะใครวินดีเซลนะ
พี่วินดีเซลอะไรนะ
ขอ
คุณฟุ๊กเป็นหมอดูเหรอ
พูดอะไรหน่อยครับ
พี่ฟุ๊กขับรถเก่ง
เรารักกันเรารักกัน
โอเค
ไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นใช่ไหมขับรถ
คือผมจะบอกว่าผมกับแทนนี่เดินมากันเพื่อที่จะหาคนวิ่งตัดหน้าธนาคารใช่แล้วก็วิ่งมากับวิลลี่ด้วยแล้วก็หาไม่เจอไอ้ก้าก็ตามมาสักพักหนึ่งผมวิ่งมาถึงหัวโค้งตรงซ้ายบนผมเจอแทนนี่คนที่2แล้วแทนนี่คนที่1ก็วิ่งมาตะโกนกับผมเฮ้ยเฮ้ยใครใคร ผมก็บอกว่าวิ่งตามเลยวิ่งตามเลยผมก็แบบว่าวิ่งตามกันสองคนอ่ะ
แล้วพอถอดชุดออกมา
ร่างกลับมาเป็นมีรอยสักครับใส่ผ้าโพกหัว
ผมบอกแล้วว่าอย่ามองด้วยตาให้ใช้ใจมองครับเชื่อยังที่ผมทำนายไว้
เชื่ออาจารย์เชื่ออาจารย์สุดยอด
คือร่าง
พี่ลี่อย่าป้อม
ผมบอกว่าเหตุร้ายจะมาเพราะภาพลวงตาเชื่อยัง
เหตุร้ายจะมาเพราะภาพลวงตาเฮ้ยโคตรแม่นเลย
สมดุลแห่งหยินหยางตานี้ผมต้องย้ายสำนักแล้วนะถ้าไม่เจอผมไม่ต้องตกใจนะ
หมอฟุก
โดนกระทืบเหรอพี่ต้น
หมอฟุกเริ่มใส่ยิ่งนัก
เจริญเจริญ
เราต้องคุ้มกันอาจารย์ไว้ ใช่เราจะขอติดตามท่านอาจารย์เพื่อปกป้องท่านอาจารย์จากอันตราย
อาจารย์วินดีเซลขอคำนับ
เจมเล่นใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ดีเซลข้าเจอท่านอาจารย์แล้ว อาจารย์
ในตาของเจ้า มีความลับอยู่มากมายปากคอเลาะร้ายแต่จิตใจดีงาม
ขอบคุณครับอาจารย์
ตอนนี้มีคนตายหนึ่งคนล่างขวาครับไปดูซะ
ต้องการที่จะหา ร่างทรงช่วยหาน้องแพทได้ไหมว่าน้องแพทอยู่ที่ไหน
ตอนนี้มีคนตายหนึ่งคน
ผมจะไปหา
คนตายแน่ๆเฮ้ยแต่ท่านอาจารย์ยังอยู่
คนตายแล้ว
ไม่แต่
ท่านอาจารย์ยังอยู่
ใช่คือทุกคน
เพราะว่าสำนักใหม่อยู่ไหนไม่รู้
ได้ผมเจอสำนักงานใหม่ของอาจารย์มินดีเซลแล้วอยู่ที่โรงพักครับในโกงขัง
ท่านไปทำอะไรที่โรงพักครับ
ผมจะขอพูด3คำนะก่อนที่ร่างจะออก
คำว่า
ก็คือตอนที่ไอ้หนุ่มสีฟ้ามาเจอผมเนี่ยหนุ่มสีฟ้าเนี่ยมาด้วยเลข4หลังจากสนทนากับผม10แล้วออกไปด้วยเลข5เพราะฉะนั้นแล้วเขาบริสุทธิ์นะเจอกันผมออกแล้ว
ครับอาจารย์
งั้นคนที่อยู่กับสำนักงานเก่ามีผมมีแพตตี้มีพี่กาย
น้องพีตอนแรกพี่จะบอกคือนี่ไหมไอ้ตรงตอนแรกกับขวาล่างมีแค่ พี่เอกแล้วก็กายแล้วคือตอนแรกมันมีคนซาโบไอ้น้ำพิษอ่ะ
ใช่
แล้วมันขึ้นว่ามันคือไอ้สามคนล่างขวาล่างอ่ะ
มีใครบ้างนะ
มีพี่กายแล้วก็พี่เอก
แต่ถ้างั้น
ไม่ใช่คนไม่ใช่พวกนี้แน่นอน
เห็นไหมผมบอกขวาล่างไปเห็นไหมเชื่อยังเพราะว่าผมใช้ข้อมูลเชื่อมต่อกันไงเขาคงจะพยายามมาหาผมไงไอ้คนร้ายอ่ะมันต้องมาด้อมๆมองๆเหตุเกิดที่ขวาล่างเชื่อยัง
เบิร์ดเนี่ยที่ไม่มี location
ใช่เพราะอัดยังเดิน
เนี่ยเอาขี้ไปในน้ำไอ้สัตว์ท่อ
คนไหนผมจะตามจานบินจัดเลยครับ
มันไม่สำคัญหรอกว่าใครเป็นอาจารย์มันสำคัญที่ใครอยู่หลังพวงมาลัย What the fuck?
โอ้ย ขับรถเฉยอะไรเนี่ย
ก็พี่นั่นแหละ
แล้วจานฟุกเป็นอะไรทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว
วัดท่าไม้
ไม่ได้จะแอคหรอกแต่แบตมันหมดจริง
ไม่ได้จะ
ไม่น่าตะโกนเลยกูวันนี้
เดี๋ยวมันคล้องจองกันตรงไหนเนี่ย
อ้าวแล้วโดนได้ไงเนี่ย
เหลือแค่พี่เบิร์ดอ่ะ
พี่บวยโดน Stone Curse
ไม่นะไปงีบกับปลา
สวัสดีครับจาน สำนักไหน ไปด้วย
อย่าตามมา
เหลืออาร์ตจริง
เหลืออาร์ต
เดี๋ยวพี่ไปลองให้ที่ ลองให้
แม่
พี่บุ๊กชัวร์ใช่ไหมว่าพี่เต้ไม่ได้เป็นอ่ะ
ชัวร์
พี่ไปหลอกอันมาให้พี่แยกมานะ
โอเคพี่ไปหลอก ถ้าพี่ตายแล้วพี่กรีดมาบอกด้วยนะ
ได้เลย เฮ้ย ค่าสองจุดแล้วค่าสองจุดแล้ว
ใครจะวิ่งตามผมนี้ต้องกดอีกยาวนะ30 นาทีมีนะ ตอนนี้คือร่างทรงวินดีเซลเข้าแล้วนะ
มัน
ใครอ่ะ
พี่ส่งใครไปล่ออ่ะ พี่ไปฆ่าโดนัทมาเหรอ
เกิดอะไรขึ้นครับ
อัดค่าเมื่อกี้พี่บอกอัดค่าสองจบแล้วค่าสองจบแล้ว
ใช่เหรอ
mimic เหรอ
พี่เป็น mimic
อัดโดนล่อ
แล้ววัยรุ่น
โคตรยากเลย
อ้าวยอมรับแล้วด้วยสุดยอดไปเลย
mimic
ค่าสองจบแล้วค่าสองจบแล้ว
ทำไมพี่เอกไป mimic เซียนจังอะผมเป็นไม่เห็นได้เลย
พี่เอกโคตรเซียนเลยอ่ะ mimic
หรือว่าพี่เอกไม่ได้ใช้แบบเราวะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเราวิ่งไล่ฆ่าอย่างเดียวเลยนะพี่ภูมิ
ไปกันไป
นี่คืออะไรอันนี้คือ สรุปคือโหวตเจมส์เหรอ
แปลว่าหมดแล้วแปลว่าหมดแล้ว
ใช่โหวตเจ
หมดแล้ว
ถ้าบอกว่าไปกันไวเหลือเกินแต่ละคนคือ
ไม่เมื่อกี้ถ้าไม่มีการฆ่าเกิดโอ้โหเราจะเป่าหูทุกคนแล้วผมว่ากาย
แต่ถ้าถามผมอะนะ ไอผมดูไปหลังพวงมาลัยอะผมเห็นเป็นสีเขียว
ยังไม่หมดอีกอะ
สีเขียว
ใช่ สีเขียวแน่นอน
สีเขียว
เดี๋ยวกลายไปไหนเนี่ย
โดนใบนี่
เต็มกราฟครับเต็มกราฟ
เต็มกราฟ
จบแล้ว
เอา
ค่าสอง
สุดยอด
เป็น mimic จริงๆด้วย
ค่าสองจบแล้ว
โชคดีที่มันไปก่อน
ค่าสองจบเลย
โคตรเข้ม ผมเป็นร่างทรงมา3เกม top form หรือเรียกว่าร่างทรงเรียกว่าร่างทอง
ว่าตอนอัดมัน
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นในสตรีมสดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch TV /naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง3ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน